อ่ะโอเคครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับผม อาจารย์ดร.ยอดแก้วแก้วมหิงสานะครับวันนี้ก็จะมา ชี้ลายแทงข้อสอบนะฮะเป็นเหตุการณ์ปัจจุบันล่าสุดนะครับธันวาคมนะครับก่อนสอบท้องถิ่นนะอีกประมาณสัก 3-4 วันนะครับก็เป็นโอไมครอนตัวใหม่ฮะที่เข้าเมืองไทยนะครับสำหรับท่านใดเนี่ยถ้า กำลังจะเตรียมตัวสอบนะครับแล้วยังไม่มีภาคขอไข่นะครับเฉพาะตำแหน่ง นะครับให้ท่านพิมพ์นะฮะภาคขอไข่ นะครับตามด้วยชื่อตำแหน่งนะครับมาด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวอาจารย์ยอดเนี่ยตอนนี้นะอีกสักวัน2วันเนี่ยกำลังจะรวบรวมแล้วก็จะลงไว้ให้นะครับตำแหน่งพวกนักวิชาการศึกษานะครับนักวิเคราะห์นโยบายและแผนนะครับธุรการการเงินพวกนี้นะครับก็สามารถพิมพ์บอกอาจารย์ยอดด้านล่างได้เลยเนาะแล้วที่สำคัญนะครับให้กดติดตามช่องไว้ด้วยพอเดี๋ยวรวบรวมเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยจะเอามาลงไว้ให้นะครับผมโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มเลยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยจะเป็นเหตุการณ์ปัจจุบันนะครับข่าวล่าสุดนะครับธันวาคม64นะครับเราจะสอบกันเนี่ยในอีกประมาณสัก ไม่กี่วันข้างหน้าเนาะเรามาดูข้อสอบกันนะครับ โอเคเดี๋ยวสักครู่นะครับอาจารย์น้อยขออนุญาตจัด หน้าจอนิดหนึ่งนะครับจะได้เห็นชัดๆเนาะ อันนี้ก็ตัวใหม่เลยนะครับผม โอเคขออนุญาตซูมนิดนึงนะครับ โอเคได้อยู่เนาะ พอเห็นนะครับ อ่ะก็ขออนุญาตนะครับ เริ่มเลยนะครับสำหรับข้อที่1ครับโอไมครอนนะตัวใหม่ล่าสุดนะครับโควิดนะฮะ โอไมครอนนะครับรายแรกมาแล้วครับเข้าประเทศไทยแล้วนะครับเขาถามว่ามาจากประเทศใดฮะ กอไก่บอกสเปน นะครับขอไข่บอกว่าอังกฤษ คอควายครับแอฟริกาใต้งองูครับสหรัฐอเมริกา นะก็จะเป็นนักท่องเที่ยวนะครับเดินทางเข้ามาในประเทศไทยแล้วก็แนะนำนะฮะไอ้โควิดตัวใหม่เนี่ยนะฮะสายพันธุ์ใหม่ นะครับเขาก็เลยถามว่านักท่องเที่ยวคนนี้ เดินทางมาจากประเทศอะไรนะครับนะ คำตอบที่ถูกต้องนะข้อที่1นะครับเฉลยก็คือข้อกอไก่ครับเดินทางมาจากประเทศสเปนนะครับผมอันนี้คือข้อแรกเลยนะที่เราต้องทราบนะฮะของเหตุการณ์ปัจจุบันล่าสุดนะครับ ทีนี้ข้อต่อมาครับถามว่านักท่องเที่ยวคนนี้ฮะ ที่เดินทางเข้ามาในไทยเนี่ยนะครับเมื่อวันที่30พฤศจิกายนเนี่ยแล้วเป็นสายพันธุ์โอมิครอนเนี่ย เขาเป็นนักท่องเที่ยว นะครับมาจากเขาเรียกว่าเป็นชาวอะไร นะคนเนี้ยนะชาวอะไรฮะ กอไก่สเปนขอไข่อังกฤษคอควายแอฟริกาใต้หรืององูครับเป็น ชาวอเมริกันนะหรือว่าสหรัฐอเมริกา นะครับตรงนี้ก็สำคัญนะฮะเพราะว่ามันก็ใช้ในการ ดูเกี่ยวกับไทม์ไลน์นะครับว่าเขาไปไหนมาบ้างนะครับ เพราะเนี่ยคำตอบที่ถูกต้องนะฮะในข้อที่2นะครับนักท่องเที่ยวคนนี้ฮะ นะ เป็นนักท่องเที่ยวประเทศใดนะครับคำตอบก็คือข้ององูฮะเป็นชาวอเมริกันนะครับผม พอแล้วเนี่ยนะฮะสรุปเบื้องต้นก่อนว่ารายแรกของไทยฮะก็เป็นนักท่องเที่ยวใช่ไหมฮะเป็นคนอเมริกันนะครับนะแต่ว่ามาจากไหนฮะ มาจากสเปนใช่ไหมฮะมาจากสเปนนะครับผมนะแต่ตัวไอโอไมครอนเนี่ยมันเกิดที่ไหนมันเกิดแอฟริกาใต้นะครับเพราะเนี่ย3ชื่อเนี่ยต้องจำให้ได้ นะมาจากไหนก็คือมาจากสเปนนะครับคนอะไรคนอเมริกันแต่ว่าตัวโอไมครอนเนี่ยนะถิ่นกำเนิดมันคือแอฟริกาใต้นะครับผมโอเคนะ ผ่านนะครับ ต่อมาครับต่อมา ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับในข้อที่3ฮะ อันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญเหมือนกันนะฮะนักท่องเที่ยวครับที่ว่าเป็นชาวอเมริกันนะฮะ ที่มาจากสเปนแล้วติดโอไมครอนมาเนี่ยผ่านระบบอะไรครับ นะประเทศไทยบอกว่ามีระบบคัดกรองใช่ไหมอ่ะมาดูกันฮะ กอไก่บอกว่า RT-PCR นะครับขอไข่บอกว่ามาผ่านทาง Sandbox นะข้อความบอกว่า Test to go งองูครับ Thailand Pass นะฮะ นักท่องเที่ยวคนนี้นะครับอายุประมาณสัก35 ปีนะครับเขาบอกว่าตามไทม์ไลน์เนี่ยคือฉีดวัคซีนนะจอห์นสันแอนด์จอห์นสันมาแล้ว1เข็มนะครับ ทีนี้เนี่ยก็อยากจะรู้ว่ามาเมืองไทยเนี่ยผ่านช่องทางไหนนะครับ คำตอบที่ถูกต้องฮะตอบข้อคอควายครับเราดูตรงนี้นี่กันนิดนึงฮะ Test to go ครับ Test to go คืออะไรนะฮะก็ จากรายงานข่าวนะครับบอกว่าเป็นระบบที่ไม่กักตัวนะฮะ Test and go นะครับนะตรงนี้ นะครับเบื้องต้นเนี่ยมีตำแหน่งเนาะที่เกี่ยวข้องกับพวกโอไมครอนเนี่ยก็ว่าไปนะครับว่ามันเป็นสายพันธุ์ใหม่ยังไงนะครับเนาะ โอเคเพราะนะฮะ สรุปแล้วเนี่ยนะฮะเข้าสู่แบบไม่กักตัวเนาะอ่ะก็ดันเจอนะครับก็ดีฮะโชคดีไปนะครับ ต่อมาครับนักท่องเที่ยวชาวอเมริกันคนนี้ฮะมี ความเสี่ยงนะครับนะไปสัมผัสผู้ที่นะอยู่ในโรงแรมเนี่ยจำนวนเท่าไหร่ฮะ กอไก่ครับบอกว่า17คน นะขอไข่บอกว่า18คน นะครับคอควายบอกว่า19คนแล้วก็งองูครับบอกว่า20คน นะครับก็คือนักท่องเที่ยวท่านนี้ฮะก็มาหลายวันแล้วนะครับก็เดินทางมาเนาะแล้วก็เข้าพักนะครับตามไทม์ไลน์นะครับเพราะเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่บอกว่าผู้ที่สัมผัสใกล้ชิดเนี่ยมีโอกาสนะที่จะเป็นคลัสเตอร์ใหม่เกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ เพราะนั้นนะฮะคำตอบที่ถูกต้องนะครับเฉลยคือข้อกอไก่ฮะจำนวน17คน นะครับที่อยู่ในโรงแรมนะครับที่สัมผัสใกล้ชิดนะครับก็ต้องไปดำเนินการนะกักตัวแล้วก็ตรวจหาโอไมครอนกันต่อไปนะครับ ต่อมาครับอันนี้สำคัญเลยฮะน่าจะเป็นประเด็นนะครับในการออกข้อสอบแน่นอนฮะคือประเทศไทยเนี่ยพบโอไมครอนเนี่ยเป็นอันดับที่เท่าไหร่ฮะของโลก นะครับกอไก่บอกว่า47ประเทศแล้วฮะ ที่พบโอไมครอนตัวใหม่นะครับ ต่อมาบอกว่าขอไข่ฮะ48นะครับต่อมาบอกว่า49นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือ50ฮะซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับ ไอสายพันธุ์ใหม่เนี่ยฮะเขาอาจจะบอกว่ามันอาจจะไม่แรงแต่มันติดเร็วกระจายเร็วนะครับเราก็ต้องระมัดระวังกันตรงนี้นะฮะ คำตอบที่ถูกต้องนะครับประเทศไทยฮะเป็นลำดับที่เท่าไหร่ของโลกนะที่พบโอไมครอนนะครับคำตอบคือข้อกอไก่ฮะเฉลยคือลำดับที่47นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลตรงนี้5ข้อแรกสำคัญมากๆเลยนะครับในเรื่องของโอไมครอนนะหรือว่าข่าวเหตุการณ์ปัจจุบันนะครับ ทีนี้ก่อนที่จะไปข้อต่อไปนะครับอาจารย์ยอดนะฮะแนะนำนิดเดียวนะครับคือหลายๆคนเนี่ยนะถามมาว่าเอออาจารย์ยังทันอยู่ไหมนะหนูมีเวลาน้อยแล้วหนูไม่ทันแล้วเนี่ยนะหนูจะ ทำยังไงถึงจะสอบผ่านท้องถิ่นนะครับเนี่ยฮะ ก็กดลิงก์ด้านล่างเลยนะครับอาจารย์เขียนว่ายังทันตามมาคนมีเวลาน้อยนะครับก็จะเป็นในส่วนของกฎหมาย11ฉบับแล้วก็เหตุการณ์ปัจจุบันนะครับล่าสุดแบบนี้นะฮะที่ทำให้เราสอบผ่านได้ นะครับแล้วก็อาจจะมี วิชาอื่นๆให้นะครับแต่ว่าหลักๆเลยเนี่ยคือใช้กฎหมายเป็นฐานนะครับเวลาเราไปสอบท้องถิ่น นะครับว่าเนี่ยกฎหมายเอามาเป็นอันดับหนึ่งเลยแล้วก็เหตุการณ์ปัจจุบันนะครับใครที่นะมีเวลาน้อยนะครับคือตอนนี้ไม่ทันแล้ว ก็ตามมานะยังทันอยู่นะครับกด inbox ได้เลยนะครับด้านล่างอาจารย์กด วางลิงก์เอาไว้ให้นะครับผมโอเคเนาะอันนี้อยากจะนะช่วยเหลือกันนะครับเนาะพาพวกเราไปบรรจุนะฮะในรอบนี้นะครับ อ่ะทีนี้ต่อมาครับ ข้อที่6ฮะอันนี้จะเป็นในรายละเอียดนะในเรื่องของ ด้านเศรษฐกิจสังคมการเมืองบ้างนะครับหลายๆคนเนี่ยถามว่าอาจารย์มีเหตุการณ์ปัจจุบันมีเรื่องอื่นไหมมีครับเนี่ยก็จะอยู่ในกลุ่มเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่ล่าสุดเลยฮะเป็นของรัฐบาลไทยฮะเกี่ยวกับทุนสำรองระหว่างประเทศ นะครับซึ่ง มหาวิทยาลัยบูรพาเนี่ยออกอย่างเงี้ยครับเป็นความรู้รอบตัวครับไม่ต้องลงลึกแต่คุณต้องรู้ข้อมูลเหล่านี้ นะครับก็ถามว่าสูงเป็นอันดับใดของโลกฮะทุนสำรองของประเทศไทยครับ 8.17 ล้านล้านบาท กอไก่ครับลำดับที่9ขอไข่ครับลำดับที่10คอควาย11หรืององูครับ12ทุนสำรองระหว่างประเทศนะครับคำตอบที่ถูกต้องฮะข้อที่6ครับเฉลยก็คือข้อ งองูครับเป็นลำดับที่12นะครับนะก็คือ ใช้ช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับ นะทุนสำรองระหว่างประเทศอยู่ที่ประมาณสัก 2.46 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือว่า8นะจุด17 ล้านล้านบาทนะครับสูงก็เป็นอันดับ12ของโลก นะครับอันนี้คือเรื่องเศรษฐกิจล้วนๆเลยนะครับ ต่อมาครับเป็น เกี่ยวกับนะฮะเหตุการณ์ภูเขาไฟระเบิดครับ นะ ภูเขาไฟชื่อว่าเซเมรูครับในจังหวัดชวาฮะตะวันออกของประเทศใดครับ มีรายงานผู้เสียชีวิตแล้วเนี่ยกว่า14รายนะครับนี่คือประเด็นนะฮะเวลาเราไปเจอข้อสอบจริงๆเนี่ยคุณอาจจะไม่รู้หรอกว่ามันประเทศอะไรแต่คุณสามารถเดาได้จากชื่อครับจังหวัดอะไรฮะ ชวานะครับแบบนี้เป็นต้น โอเคไหมฮะนี่คือเทคนิคเลยนะครับอย่าเพิ่งมั่วนะฮะฟังอาจารย์ยอดก่อนนะครับอย่าเพิ่งมั่วนะ โอเคเพราะฉะนั้นฮะคำตอบที่ถูกต้องนะครับ นะข้อนี้นะคำตอบที่ถูกต้องนะครับตอบข้ออะไรเอ่ยเปรูคงไม่ใช่ใช่ไหม สเปนกัวเตมาลาหรืออินโดครับเอาชัดๆเลยครับตอบคือข้อ งองูครับอินโดนีเซียโอเคไหมครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับว่าแล้วเนี่ยนะฮะข้อมูลพวกนี้สำคัญนะครับนะ ต่อมาครับ ข้อที่8ฮะอันนี้น่าจะมา นะครับนะเนี่ย5 ธันวาเนี่ยฮะ ในหลวงครับวางศิลาฤกษ์นะครับนะที่ พระบรมราชานุสาวรีย์ร.9ครับอุทยานเฉลิมพระเกียรตินะครับทรงปลูกต้นไม้ใดฮะเป็นปฐมฤกษ์จำนวน1ต้น หลายคนบอกเอ๊ะนะในหลวงปลูกต้นไม้อะไรนะก็ไก่รวงผึ้ง ขอไข่โมกหลวงคอควายรัตนพฤกษ์งองูครับคำมอกหลวง นะคือถ้าเกิดใครทราบเนี่ยนะว่าต้นไม้ประจำรัชกาลคือต้นอะไรเนี่ยก็จะตอบได้ นะครับโอเคไหมฮะเพราะเนี่ยคำตอบที่ถูกต้องฮะตอบข้อกอไก่ครับคุณจำเอาไว้นะฮะต้นไม้ประจำรัชกาลที่10เนี่ยนะฮะคือต้นรวงผึ้ง นะครับโอเคนะฮะนี่คือความรู้รอบตัวนะครับข่าวเหตุการณ์ปัจจุบัน นะนี่ล่าสุดเลยนะครับผม โอเคผ่านนะ เริ่มพอมองเห็นภาพแล้วนะว่าเราจะเก็บคะแนนจากตรงไหนนะครับเวลาเราไปสอบเนี่ย นะหลายคนบอกหนูชอบภาษาสายเนี้ยนะฮะ นะฮะคณิตศาสตร์ภาษาไทยไม่ค่อยได้นะภาษาอังกฤษนี่นะแย่มากครับแต่อย่างเงี้ยหนูชอบนะฮะ โอเคก้าวตรงนี้ไปสู้กับเขานะครับข้อที่9ครับรายงานการค้ามนุษย์ฮะประจำปี64ครับประเทศไทยอยู่กลุ่มใดครับ หลายคนบอกอาจารย์มหาวิทยาลัยบูรพาออกข้อสอบไว้ก่อนแล้วก็นี่ไงฮะ มันก็มีข่าวเนี่ยมานานแล้วฮะ ลองดูซิทวนความจำที่จำได้ไหม การค้ามนุษย์ฮะกอไก่บอก tier 1ขอไข่ tier 2คอควาย tier 3งองู tier 2แล้วก็มี watch list เอาละสิไทยอยู่ tier อะไรครับ1 2 3 2 watch อ่ะคำตอบที่ถูกต้องฮะดูตรงนี้ฮะ ข้ององูครับเป็น tier 2นะแต่ไม่ใช่2ธรรมดานะ watch list ด้วยนะครับคือ2กับ2 watch list เนี่ยต่างกันตรงไหนถ้าเป็น2 watch list เนี่ยฮะคือ ประเทศที่ไม่ผ่านครับมาตรฐานขั้นต่ำ โอเคไหมฮะ ไม่ผ่านมาตรฐานขั้นต่ำนะครับในฮะ1 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับว่าเนี่ยมหาวิทยาลัยบูรพาอาจจะเอาตรงนี้มาถามก็ได้ นะครับโอเคเนาะเพราะมันยังอยู่ในช่วงปีนี้อยู่นะครับในข้อมูลเหตุการณ์ปัจจุบันตรงนี้นะครับข่าวตรงนี้เนาะ เอ้าต่อมาครับข้อที่10ฮะเศรษฐกิจอีกแล้วฮะ ปี64ครับ IMD ครับประเทศไทยจัดอยู่อันดับเท่าไหร่ฮะ กอไก่บอก28ขอไข่บอก29คอควายบอก30งองูบอก31อยู่ที่เท่าไหร่ฮะ IMD เนี่ยมันคือความสามารถในการแข่งขันนะครับเขาจะมาจัดอันดับว่าประเทศไทยเนี่ยนะเศรษฐกิจเป็นยังไงแข่งขันกับประเทศอื่นได้ไหม นะครับพอแล้วเนี่ยคำตอบที่ถูกต้องนะฮะตอบข้อกอไก่ครับลำดับที่28ฮะ ผลการจัดอันดับนะครับนะก็ดีขึ้น1อันดับจากปี63นะครับในช่วง5ปีที่ผ่านมานะครับ โอเคไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็สำคัญนะครับ ที่ต่อไปฮะเป็นความรอบรู้จริงๆเลยครับ นะมหาวิทยาลัยบูรพาเนี่ยเคยออกข้อสอบนะครับพวกนี้เหตุการณ์รอบตัวฮะ ความรู้รอบตัวจริงๆฮะเรามาดูกันฮะ ข้อที่11ครับทวีปใดใหญ่ที่สุดในโลกฮะ กอไก่ยุโรปฮะขอไข่อะไรเอ่ยเอเชีย คอควายแอฟริกางองูแอนตาร์กติกฮะ แอนตาร์กติกาใช่ไหมฮะ ติ๊กตอกติ๊กตอกฮะ <laughs> บางคนบอกอาจารย์หนูไม่ได้ไปสอบสังคมนะแต่มันคือความรู้รอบตัวนะ เอาเฉลยฮะขอให้เจอฮะข้อนี้ในข้อสอบฮะคำตอบคือทวีปเอเชียนะครับผมก็คือมี คิดเป็นประมาณสัก 30% นะของแผ่นดินทั้งหมดบนโลกใบนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอเชียใหญ่ที่สุดนะครับผ่านนะ ต่อมาครับ12ฮะสืบเนื่องเลยครับแล้วทวีปใดล่ะเล็กที่สุด อ้าวยุโรปเล็กไหม เป็นตัวเลือกนะ อเมริกา ใช่ไหมแอฟริกาหรือออสเตรเลียครับเล็กที่สุดในโลกครับ เอาให้เวลาคิดนิดนึงติ๊กตอกติ๊กตอกนะหลายคนเอออาจารย์อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบหนูขอเดาดูเอาลองเดาดูฮะคำตอบที่ถูกต้องฮะเฉลยเลยตอบข้ององูครับจำไว้นะครับผมออสเตรเลียฮะมีพื้นที่นะฮะประมาณเท่านี้นะครับนะเล็กที่สุดนะครับเพราะเนี่ยใหญ่สุดคืออะไรเอเชียนะครับเล็กสุดก็คือออสเตรเลีย ไปเนาะ ใครที่อยากได้แนวตรงนี้ก็นะครับในกลุ่มนะมีให้นะครับ โอเคทีนี้ต่อมาครับ13คาบสมุทรบ้างฮะคาบสมุทรใดครับที่ใหญ่ที่สุดนะฮะในโลก นะคาบสมุทรนะครับ ก็มีคาบสมุทรเกาหลีนะครับมีคาบสมุทรอาหรับนะฮะคาบสมุทรบอลข่านแล้วก็ คาบสมุทรอินโดจีนนะครับ โอเคคำตอบที่ถูกต้องฮะข้อนี้ก็ลองดูฮะเป็นคาบสมุทรอาหรับนะครับก็คือเฉลยคือข้อขอไข่นะครับชายฝั่งตะวันตกนะของคาบสมุทรอาหรับนะครับติดกับทะเลแดงนะครับนะส่วนตะวันออกก็ติดกับทะเลอาหรับนะครับโอเค ต่อมาครับมหาสมุทรบ้างฮะข้อที่14นะครับ มหาสมุทรใดครับใหญ่ที่สุดในโลกครับกอไก่อินเดีย นะขอไข่อาร์กติก คอควายแปซิฟิกหรืององูครับแอตแลนติก มหาสมุทรนะฮะที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ คำตอบคือข้อคอควายครับเฉลยคือแปซิฟิกนะครับใหญ่ที่สุดในโลก นะครับผมโอเคนะผ่านนะ ต่อมาครับ15ครับมหาสมุทรใดครับที่ทำไมเอ่ย เล็กครับเมื่อกี้ใหญ่ไปแล้วนะอันนี้เล็กอันนี้เล็ก เล็กที่สุดในโลกครับก็มีกอไก่อินเดีย ขอไข่อาร์กติกคอควายแอตแลนติกงองูแอนตาร์กติก บางคนบอกเอ๊ะหนูตอบอะไรดีนะงงไปหมดแล้วนะครับอ้าวเฉลยฮะคำตอบคืององูครับแอนตาร์กติกนะครับก็จะเป็นมหาสมุทรที่เล็กที่สุดในโลกนะครับ โอเคอ้าวทีนี้ดูข้อต่อมาครับข้อที่16ครับอ่าวใดใหญ่ที่สุดในโลกฮะ อ่าว นะไล่ให้จบแล้ววันนี้นะครับกอไก่ฮะอ่าวไทยเล็กใหญ่ที่สุดในโลกไหม ขอไข่อ่าวเบงกอลชื่อคุณเนาะคอควายอ่าวเม็กซิโก นะครับหรืององูครับอ่าวเปอร์เซีย อ่าวใดฮะใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ คำตอบที่ถูกต้องฮะข้อที่16เนี่ยเฉลยก็คือข้อคอควายครับเป็นอ่าวเม็กซิโกนะครับก็จะใหญ่ที่สุดในโลกนะครับนะ โอเคทีนี้ต่อมาครับข้อที่17นะครับข้อที่17 17ฮะมาดูแม่น้ำกันบ้างครับ ข้อที่17เนี่ยถามว่าข้อใดคือแม่น้ำ ที่ยาวที่สุดในโลกครับก็มีกอไก่แม่น้ำไนล์ ขอไข่ครับอเมซอน คอควายครับแยงซีเกียงแล้วก็งองูครับมิสซิสซิปปี อันนี้ก็น่าจะชื่อคุ้นๆกันหมดเลยเนาะ นะครับคำตอบที่ถูกต้องนะฮะแม่น้ำที่ยาวที่สุดในโลกนะครับตอบข้อกอไก่ฮะ ก็จะเป็นแม่น้ำไนล์นะครับอันนี้ยาวมากนะครับยาวถึงประมาณสัก 4,000 กว่าไมล์เลยนะครับสำหรับแม่น้ำไนล์ นะครับก็อยู่ในอะไรครับประเทศอียิปต์ใช่ไหมฮะโอเคเนาะ ต่อมาครับข้อที่18นะฮะข้อใดคือแม่น้ำสายที่กว้างที่สุดในโลก อันนี้กว้างนะเมื่อสักครู่นี้ยาวนะอันนี้กว้าง กอไก่แม่น้ำไนล์นะครับขอไข่แม่น้ำโขงคอควายแม่น้ำฮวงเหอแล้วก็งองูครับแม่น้ำอเมซอน กว้างกว้าง นะข้อสอบจริงเคยถามนะประเทศใดผลิตกระดาษมากที่สุดในโลกนะครับถามมาได้เนาะเราก็ต้องตอบให้ได้นะฮะ คำตอบที่ถูกต้องฮะแม่น้ำสายที่กว้างที่สุดในโลกนะครับคืออเมซอนนะครับอยู่ในทวีปอเมริกาใต้นะครับความกว้างเนี่ยคือ335กิโลเมตรนะครับ ต่อมาครับข้อที่19ครับข้อใดคือน้ำตกฮะ น้ำตกนะฮะที่เป็นแหล่งธรรมชาตินะครับ กว้างที่สุดในโลกฮะกอไก่น้ำตกทีรอซูฮะของประเทศไทย ขอไข่ไนแองการาฮะที่แคนาดา คอควายครับวอลเลสแม็กนะฮะ วอลเลอร์แมนเนาะ ออสเตรเลียหรืององูครับน้ำตกสตับเบสนะครับสวิตเซอร์แลนด์ อ่ะเฉลยนะฮะคำตอบคือข้อขอไข่ฮะคุณจำไว้นะฮะไนแองการานะครับที่แคนาดานะครับชื่อจากคุณเนาะ148 กิโลเมตรนะครับนะกว้างที่สุดในโลกนะครับ โอเคแล้วก็ข้อที่20ฮะข้อใดคือทะเลทรายครับขีดเส้นใต้ฮะใหญ่ที่สุดในโลกครับ ทะเลทรายฮะทะเลทรายกอไก่ทะเลทรายโกบี ขอไข่ทะเลทรายซาฮารา คอควายทะเลทรายอาหรับหรืององูฮะทะเลทรายคาลาฮารี คำตอบที่ถูกต้องนะฮะเรื่องทะเลทรายนะครับตอบข้อขอไข่ฮะทะเลทรายซาฮารานะครับเป็นทะเลทรายที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับโอเคเนาะอ่ะนะครับอันนี้ก็จะผ่านไปนะครับ20ข้อนะครับสำหรับ การปัจจุบันนะความรู้รอบตัวนะครับทีนี้เนี่ยนะฮะต่อมาข้อที่21ฮะอันเนี้ยจะเป็นในส่วนของที่เกี่ยวข้อง นะที่เราควรจะต้องทราบนะฮะใครจะสอบท้องถิ่นนะครับเป็นเรื่องของเกี่ยวกับกระทรวงมหาดไทยนะครับเนาะ ข้อ21ถามว่ากระทรวงมหาดไทยฮะก่อตั้งนะฮะเมื่อปีพ.ศ.ใดครับ กอไก่บอกว่า2435ขอไข่บอก2436คอควาย2437และงองู2438นะครับนี่คือแนวมหาวิทยาลัยบูรพาเลยนะฮะคือมาอย่างเงี้ยเลยครับ อาจจะ1ข้อ2ข้อ3ข้อแล้วแต่ฮะเก็บคะแนนให้ได้ คำตอบที่ถูกต้องนะฮะสำหรับกระทรวงมหาดไทยนะครับคือข้อกอไก่ครับ2435จำตัวเลขนะครับ2และอะไร4เพราะฉะนั้นตัวต่อไปคือ3แล้วก็ต้อง5โอเคไหมฮะ2บวก1เป็น3ใช่ไหม4บวก1เป็น5นะครับวิธีจำอย่างนี้นะ2 4 3 5นะครับ ต่อมาครับโอ้ข้อนี้ยากฮะวิสัยทัศน์ครับ ประชาชนเนี่ยนะฮะมีรากฐานการดำรงชีวิตและพัฒนาสู่อนาคตได้อย่างมั่นคงนะครับและสมดุลตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงคำว่ารากฐานการดำรงชีวิตเนี่ยข้อใดไม่ใช่ครับ นี่คือวิสัยทัศน์ของกระทรวงนะครับ กอไก่ฮะลดความยากจน ขอไข่ฮะเข้าถึงบริการภาครัฐ คอควายสร้างความเป็นธรรมในสังคม งองูครับดูแลประชาชนทุกช่วงชีวิตตั้งแต่เกิดนะจนตาย เอาละสิชีวิตนะฮะ ถ้ามาอย่างนี้ก็ขอให้ตอบได้ละกันนะครับคำตอบที่ถูกต้องตอบข้อคอควายครับการสร้างความเป็นธรรมในสังคมเนี่ยนะฮะไม่ได้อยู่ในนิยามตรงนี้นะครับเนาะ โอเคนะฮะผ่านนะครับ ต่อมาครับต่อมาข้อที่23อ่ะ คำว่าพัฒนาสู่อนาคตข้อใดไม่ใช่ครับ จากวิสัยทัศน์เมื่อสักครู่นี้ฮะของกระทรวง กอไก่ฮะส่งเสริมเศรษฐกิจและสังคมดิจิทัล ขอไข่ฮะส่งเสริมภาคประชาชนให้มีส่วนร่วม คอควายฮะพัฒนาไทยแลนด์ 4.0 และ S Curve งองูครับเกี่ยวกับการส่งเสริมภาค เมืองและพื้นที่เศรษฐกิจ อนาคตฮะที่กระทรวงมหาดไทยมองไว้เนี่ยนะครับข้อใดไม่เกี่ยวข้อง คำตอบที่ถูกต้องฮะเฉลยคือข้อขอไข่ครับการส่งเสริมภาคประชาชนให้มีส่วนร่วมนะครับอันนี้คือไม่ได้อยู่ในด้านนี้นะครับ เพราะเนี่ยนะฮะสู่อนาคตเนี่ยดิจิตอลต้องมาครับไทยแลนด์ 4.0 ต้องมีนะแล้วก็การพัฒนาภาคเมืองแล้วก็พื้นที่เศรษฐกิจ นะครับผ่านนะข้อที่23นะครับ ต่อมาครับข้อที่24นะฮะ24นะครับ เราจะไปสอบอยู่หน่วยงานไหนเนี่ยเราก็ต้องรู้นะฮะว่าหน่วยงานนั้นเนี่ยนะฮะเขามีนะการทำงานกันอย่างไรนะครับ คำว่ามั่นคงครับข้อใดไม่ใช่ฮะ เห็นอยู่เนาะ กอไก่ครับมั่นคงจากสาธารณภัยฮะ น้ำท่วมไฟไหม้นะครับปัญหาหมอกควัน ขอไข่ฮะขาดแคลนอาหารครับ คอควายฮะการถือกรรมสิทธิ์ที่ดินฮะ งองูครับทาง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ เราก็ต้องเอากระทรวงมหาดไทยเป็นตัวตั้งเนาะนะเอาทางท้องถิ่นเป็นตัวตั้งนะข้อใดเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับคำว่ามั่นคงนะครับ คำตอบที่ถูกต้องฮะตอบข้อขอไข่ถูกไหมเพราะเป็นหน้านะฮะการขาดแคลนอาหารนะครับกระทรวงที่เกี่ยวข้องก็น่าจะเป็นกระทรวงเกษตรเนาะโอเคนะครับ ต่อมาข้อที่25ครับข้อใดไม่ใช่พันธกิจขีดพันธกิจนะฮะ ของกระทรวงมหาดไทยพันธกิจคือสิ่งที่เขาต้องทำนะครับกอไก่ฮะส่งเสริมความเป็นธรรมในสังคมขีดเป็นธรรมในสังคม ขอไข่ฮะพัฒนาเมืองครับ โครงสร้างพื้นฐาน คอควายฮะความเข้มแข็งของชุมชนฮะเศรษฐกิจฐานราก งองูครับความเรียบร้อยฮะสงบเรียบร้อยความปลอดภัยและความมั่นคงภายใน ข้อใดไม่ใช่พันธกิจครับ โอเค คำตอบที่ถูกต้องนะข้อที่25นะครับตอบข้อกอไก่ฮะ การสร้างความเป็นธรรมในสังคม นะครับแต่คนบอกเอออาจารย์แล้วเขาไม่สร้างความเป็นธรรมในสังคมเหรอคือมันอาจจะอยู่ในนะครับเอาพันธกิจอื่นๆนะครับแต่ว่าในพันธกิจหลักเนี่ยนะฮะตรงนี้ไม่มีนะครับผ่านนะ ต่อมาครับ26ฮะอันนี้น่าจะมาแน่ๆสักหนึ่งข้อฮะผู้ใดเป็นรัฐมนตรีครับว่าการกระทรวงมหาดไทย กอไก่ฮะนายทรงศักดิ์นะครับทองศรี ขอไข่นายนิพนธ์บุญญามณีคอควายนายอนุชาโมกขเวทงองูครับพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา คือถ้าเขาถามลักษณะแบบนี้นะครับให้เรานะฮะรู้เลยว่าเอาปัจจุบันนะครับใครเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเอาคนปัจจุบันข้อมูลปัจจุบันนะครับคำตอบที่ถูกต้องฮะตอบข้ององูครับเป็นพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดานะครับผ่านนะ ข้อต่อมาครับข้อที่27ฮะผู้ใดเป็นปลัดกระทรวงฮะมหาดไทย อันนี้มันจะลงลึกลงมานิดนึงนะครับแต่มักจะออกข้อสอบตัวนี้ด้วย นะครับกอไก่ฮะนายชยาวุฒิฮะจันทร ขอไข่นายชัยวัฒน์ชื่นโกสุม คอควายนายสุทธิพงษ์จุนเจริญ งองูครับนายอัดสิทธิ์นะครับสัมพันธรัตน์ นะเอานี้ล่าสุดเลยนะเพิ่งเนี่ยครับมีการแต่งตั้งเป็นปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับคำตอบคือข้องอคอควายฮะนายสุทธิพงษ์จุนเจริญนะครับแต่เดิมก็แกก็เคยเป็นอธิบดีนะกรม ของท้องถิ่นเหมือนกันนะครับแล้วก็นะโยกย้ายมานะครับสุดท้ายเนี่ยได้เป็นปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับคนปัจจุบันนะครับผม โอเคทีนี้ต่อมาครับข้อที่28ฮะ28ข้อใดนะครับเห็นไหมเอ่ย คือตราของกระทรวงมหาดไทยครับตราสัญลักษณ์ฮะ กอไก่ฮะวายุภักษ์นะครับขอไข่คชสี คอควายราชสีหรืององูฮะเสมาธรรมจักร กระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็เป็นกระทรวง แรกเลยเนาะ ในการนะครับปฏิรูปการปกครองของ สมัยรัชกาลที่5นะครับจัดตั้งเป็นกระทรวงทบวงกรม นะครับเนาะเพราะเนี่ยตราของกระทรวงมหาดไทยฮะคืออะไรนะครับคำตอบที่ถูกต้องตอบข้อนะฮะคอควายนะครับก็คือเป็น พระราชสีห์นะครับนะตราของ กระทรวงมหาดไทยนะครับ โอเคเนาะผ่านนะครับ ต่อมาครับข้อนี้เคยออกข้อสอบจริงมาแล้วฮะ เอามาให้ดูกันนะฮะอีกรอบหนึ่งครับข้อใดไม่ใช่รัฐวิสาหกิจนะฮะของสังกัดกระทรวงมหาดไทย กอไก่ครับองค์การตลาด ขอไข่ฮะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค คอควายการประปาส่วนภูมิภาคงองูการยางแห่งประเทศไทย เอาเดาดูครับ คือกระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็มีรัฐวิสาหกิจนะฮะที่อยู่ในกำกับดูแลเหมือนกันนะครับอย่างพวกไฟฟ้าประปาเนี่ยนะฮะเมื่อก่อนก็มหาดไทยทำใช่ไหมฮะแต่ก็น้องก็ต้องเปลี่ยนสถานะไปนะครับเพื่อให้มันเจริญมากขึ้น ทีนี้เนี่ยอะไรไม่ใช่นะครับคำตอบที่ถูกต้องฮะตอบข้ององูครับการยางไม่ใช่นะครับการยางไม่ใช่ โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์ยอดอยากจะสื่อสารก็คือว่า องค์การตลาดเนี่ยใช่คุณดอกจันตัวนี้ไว้แล้วคุณไปดูในห้องข้อสอบจริงถ้ามันออกอีกมันจะเอาตัวนี้ไม่ออกว่าเนี้ยเป็นรัฐวิสาหกิจสังกัดมหาดไทย นะครับเขาอาจจะถามกลับกันไงว่าข้อใดคือรัฐวิสาหกิจของมหาดไทย นะครับผ่านนะ อ่ะแล้วก็เดินทางมาถึงข้อสุดท้ายครับข้อที่30ฮะ ข้อใดไม่ใช่ส่วนราชการระดับกรมฮะของมหาดไทยครับ กอไก่กรมที่ดินมีไหมฮะในมหาดไทย ขอไข่กรมราชทัณฑ์คอควายกรมการปกครองหรืององูฮะกรมโยธาธิการและผังเมือง เอาลองดูฮะคำตอบที่ถูกต้องนะข้อ30ฮะ อ่ะเฉลยก็คือข้อนะฮะ ข้อขอไข่ครับคือกรมราชทัณฑ์นะครับแต่เดิมเนี่ยกรมราชทัณฑ์ก็เคยอยู่กระทรวงมหาดไทยฮะแต่ว่า ตอนปี 2545เนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะครับก็โอนย้ายนะฮะกรมราชทัณฑ์เนี่ยไปอยู่กระทรวงยุติธรรมแทน นะครับผมโอเคเนาะเพราะเนี่ยกรม ราชทัณฑ์เนี่ยก็ไม่ได้อยู่สังกัดกระทรวงมหาดไทยอีกต่อไปนะครับ โอเคก็เดินทางมาถึงข้อนี้แล้วก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับที่ รับชมรับฟังนะติดตามนะครับแล้วยังไงเนี่ยอย่าลืมนะครับภาคขอไข่เนาะใครที่ฟังมาถึงตรงนี้นะฮะ ภาคขอไข่นะครับเฉพาะตำแหน่งนะครับเดี๋ยวอาจารย์ยอดจะเร่งดำเนินการให้นะครับนะว่า มีแนวข้อสอบนะครับตำแหน่งอะไรบ้างแล้วนะครับแล้วก็จะนำมาลงไว้ให้ในช่องนะครับเนาะโอเคแล้วยังไงพบกันนะครับในครั้งต่อไปนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการสอบนะครับได้บรรจุรับราชการกับทุกท่านนะครับสวัสดีครับ